ครับ สวัสดีตอนเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ในภาพรวมของตลาดหุ้นภูมิภาคเมื่อวานนี้นะครับ ก็เริ่มมีแรงขายนะครับ ทั้งขาย ทำกำไรจากที่ตลาดดัชนีปรับตัวขึ้นมาก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ ขายเพื่อลดความเสี่ยงก่อนประชุมเฟดนะครับ ที่อาจจะมีการลดวงเงิน คิว อี โดยในส่วนของตลาดหุ้นจีนนะครับ ก็ปิดปรับตัวลงนะครับ หลังบวกขึ้น สาม วันติดต่อกัน หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับ ปรับตัวลงจากแรงขาย ทำกำไรหลังดีดตัวขึ้นมา อย่างมากก่อนหน้านี้ นอกจากนี้การชะลอตัวของตลาดอสังหาริมทรัพย์ทำให้นักลงทุนมีความวิตกมากขึ้นเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจจีน กดดันตัวดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปรับตัวลงไปลบ หนึ่งจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ด้านตลาดหุ้นฮ่องกงก็ปิดลบนะครับ โดยได้รับแรงกดดันจากการร่วงลงของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี อสังหาริมทรัพย์และธนาคาร ขณะที่ นักลงทุนก็ติดตามการประชุมประจำปีของเฟดนะครับ ที่แจ็คสันโฮล โดยหังเส็งนะครับ ปิดปรับตัวลงไปลบ หนึ่งจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับ ก็ปิดปรับตัวขึ้นเล็กน้อยนะครับ นักลงทุนเข้าซื้อหุ้นหลังจากที่ตลาดหุ้นสหรัฐปิดบวกเมื่อ คืนวันพุธนะครับ แต่ว่า บางส่วนก็ ขายหุ้นออกมาออกจากตลาดนะครับ จากความวิตกเกี่ยวกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจญี่ปุ่นหลังจากยอดติดเชื้อโควิดยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตัวดัชนีนิกเกินะครับ ปรับตัวขึ้นเล็กน้อยบวก ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ด้านตลาดหุ้นเกาหลีใต้นะครับ ปิด ปรับตัวลงหลังจากที่ธนาคารกลางเกาหลีใต้นะครับ ประกาศ ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเกาหลีใต้เป็นประเทศแรกในเอเชียที่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิดนะครับ ดัชนีตลาดหุ้นเกาหลีใต้นะครับ ปรับตัวลงไปลบ ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ทิศทางของตลาดหุ้นอินเดียนะครับ ก็ เป็นการเคลื่อนไหวนะครับที่ ปรับตัวแคบนะครับ นักลงทุนก็ซื้อขายอย่างระมัดระวังก่อน การกล่าวแถลงของพาวเวลนะครับ ในการประชุมของเฟดในวันพรุ่งนี้นะครับ หุ้นกลุ่มพลังงานก็ ดีดตัวนำตลาดนะครับ สวนทางการร่วงลงของกลุ่มสื่อสาร โดยดัชนีตลาดหุ้นอินเดียนะครับ บวกเล็กน้อยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทิศทางการเคลื่อนไหวนะครับ ในส่วนของ ตลาดหุ้นยุโรปนะครับก็ปิดลบเมื่อคืนนี้โดยถูกกดดันจากข้อมูลที่บ่งชี้ว่าความเชื่อมั่นผู้บริโภคเยอรมนีนะครับลดลงจากความวิตกเกี่ยวกับ ผู้ติดเชื้อโควิดที่เพิ่มขึ้นแล้วก็นักลงทุนยังกังวลเกี่ยวกับ นโยบายการเงินของสหรัฐก่อนการประชุมประจำปีของเฟดนะครับ โดยดัชนี Stoxx หกร้อยนะครับปรับตัวลงไปลบ ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ซี เอ ซี สี่สิบของฝรั่งเศสนะครับปรับตัวลงไปลบ ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ดัค เยอรมันนะครับปรับตัวลงไปลบ ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ฟุตซี่ร้อยของอังกฤษนะครับปรับตัวลงไปลบ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ด้าน การเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นสหรัฐนะครับดาวโจนส์ก็ปิดลบนะครับในเมื่อคืนนี้ นักลงทุนวิตกกังวลเกี่ยวกับเหตุการณ์ลอบวางระเบิดที่สนามบินกรุงคาบูของอัฟกานิสถานนะครับ ซึ่งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากนอกจากนี้ยังได้รับแรงกดดันนะครับหลังจากเจ้าหน้าที่หลายคนของเฟดเนี่ย ได้ออกมาสนับสนุนให้เฟดเร่งปรับลดวงเงินในการ ซื้อพันธบัตรนะครับหรือว่าลดวงเงินตัว คิว อี ลงนะครับ ตัวดาวโจนส์นะครับปิดปรับลงไปลบ ศูนย์จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับปิดปรับลงไปลบ ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ NASDAQ นะครับปิดปรับตัวลงไปลบ ศูนย์จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ด้านทิศทางเซ็ตนะครับใน เมื่อวานนี้ก็แกว่งตัวแคบๆนะครับการปรับขึ้นก็ถูกจำกัดอยู่หลังจาก ตัวดัชนีที่ปรับตัวขึ้นมาต่อเนื่องก่อนหน้านี้แล้วก็อาจจะมีแรงขายทวงตลาดจาก เพื่อลดความเสี่ยงก่อนการ ประชุมเฟดประจำปีนะครับในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด สิงหาคมนี้แล้วก็ ส่วนตัวมาตรการคลายล็อกดาวน์เนี่ยตลาดก็ปรับตัวขึ้นตอบรับมาพอสมควรแล้วนะครับ สิ้นวันทำการดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับบวก ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นักลงทุน ต่างชาตินะครับขายสุทธิเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่าล้านบาท นักลงทุนสถาบันในประเทศนะครับขายสุทธิเช่นเดียวกันประมาณหกร้อยกว่าล้านบาท มาในวันนี้นะครับก็ มองว่าดัชนีมีโอกาสเป็นภาพของการอ่อนตัวลงนะครับ ก็ มีปัจจัยกดดันที่อาจจะมีแรงขายนะครับเพื่อลดความเสี่ยงก่อน ประชุมเฟดนะครับที่อาจจะมีการประกาศลด คิว อี นะครับขณะที่มาตรการคลายล็อกดาวน์ ที่จะประกาศในวันนี้ก็มองดัชนีขึ้นมารับรู้แล้วนะครับแนวต้านที่จำกัดอยู่นะครับอยู่ที่ หนึ่งหกศูนย์หก แล้วก็แถว หนึ่งหกหนึ่งสอง นะครับส่วนแนวรับอยู่ที่หนึ่งห้าเก้าศูนย์แล้วก็หนึ่งห้าแปดศูนย์ตามลำดับ ประเด็นสำคัญอื่นนะครับก็ ติดตามประชุมสบควันนี้นะครับก็จะมีการทบทวนมาตรการผ่อนคลายล็อกดาวน์นะครับในพื้นที่สีแดงเข้มยี่สิบเก้าจังหวัดนะครับโดยจะพิจารณาเปิดห้าง ร้านอาหารนั่งกินที่ร้านได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมทั้ง กิจกรรมกลางแจ้งอื่นๆนะครับนอกจากนี้ผ่อนปลนการจำกัดเดินทางนะครับสามารถเดินทางด้วย เครื่องบินได้ซึ่งผู้โดยสารจะต้องแสดงเอกสารการฉีดวัคซีนแล้วอย่างน้อยหนึ่งเข็มนะครับหรือแสดงผล การตรวจหาเชื้อแล้วนะครับส่วนเคอร์ฟิวยัง ยังคงอยู่แต่ว่าลดเวลาลงชั่วโมงนะครับเป็นสี่ทุ่มถึงตีสี่